อาจารย์คะมีหลายคนมองเหมือนกันว่าการกลับมาของคุณทักษิณครั้งนี้เป็นเหมือนการวางหมากหรือว่าเป็นการทิ้งไพ่เดิมพันอนาคตการเมืองของพรรคเพื่อไทยกับตระกูลชิน อาจารย์มองว่าการเดิมพันครั้งนี้ค่ะมันมันน่าจะพลิกสถานการณ์ของพรรคเพื่อไทยทำให้หยุดเลือดไหลออกจากพรรคได้หรือเปล่าคะ
ผมว่ามีโอกาสมีโอกาสไปสู่จุดนั้นได้นะครับ แต่ว่าพูดวันนี้มันเร็วไป
ค่ะ
อืม
นะครับ คือคือวันนี้เราเราพอแค่เห็นเห็นอารมณ์ความรู้สึก นะครับเห็นอะไรปฏิกิริยาต่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณทักษิณ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ว่าเออ ส่วนหนึ่งผมผมเชื่อว่ามันมันส่งผลบวกนะ
ค่ะ
ต่อถ้าเกิดพูดถึงพรรคการเมืองอย่างพรรคเพื่อไทยอ่ะคือกำลังใจของคนที่ยังยังอยู่กับเพื่อไทยวันนี้ผมคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
ดีขึ้น
อืม
ในแง่ที่จะรู้รู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยๆคุณทักษิณน่ะก็เลือกเลือกที่จะยืนเคียงข้างกับอนาคตของพรรคด้วย
อืม
อืมค่ะค่ะ
ค่ะ
นะครับคือการความรู้สึกว่าโอเคที่ผ่านมาอุทิศตนทำงานแล้วก็ร่วมหัวจมท้ายกับคุณทักษิณมาเนี่ย
ค่ะ
จนถึงวันนี้ ไม่ไม่เสียแรงเปล่า
อืม
และถ้าจะฝากอนาคตต่อไปก็รู้สึกว่าโอเคฝากต่อได้
ค่ะค่ะแต่ทีนี้ถ้าในมุมมองทางการเมืองทั่วไปล่ะอาจารย์มันมันมีการเปลี่ยนแปลงในทางการเมืองเพิ่มเป็นเป็นสมการที่เพิ่มมากขึ้นไหมหลังจากที่ก่อนหน้านี้หลายคนก็มองตรงกันบอกว่าเนี่ยเป็นการย่อยสลายตัวเองของเพื่อไทยและอาจจะลดไปต่ำต่ำร้อยหรืออาจจะเหลือแค่เป็นพรรคแบบอันดับสามอันดับสี่ไปเลยอาจารย์มองว่ามาจนถึงตอนนี้เนี่ยแนวโน้มมันมันจะตีตื้นขึ้นมาได้หรือเปล่าสำหรับเพื่อไทยนะคะ
นะครับ ฮะ ครับ คือเอางี้เอาง่ายๆคือตั้งแต่วันที่โหวต และได้คุณอนุทินเป็นนายก
ค่ะ
อาจารย์ชัยเกษมอาจารย์ชัยเกษม แพ้ราบคาบ
ค่ะ
นะครับแล้วเราเห็นคุณทักษิณบินออกต่างประเทศ
ค่ะ
ค่ะ
หลายคนประเมินว่าไปแล้วจะไม่กลับ
อืม
อืม
ต่อมาคุณทักษิณกลับ
ค่ะ
คนก็ยังประเมินต่อว่าแล้วคดีจะเป็นยังไงเป็นบวกเป็นลบถูกไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
จนกระทั่งเราได้คำตอบชัดเจนเมื่อวานเนี้ยนะครับคือคือก่อนหน้านั้นสถานการณ์มันชวนให้คิดว่าถ้าสมมุติเกมมันไปแบบว่าคุณทักษิณไปแล้วไม่กลับมาเนี่ย
อืม
กับสภาพที่มันเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ตอนที่มีการโหวตนายกกันน่ะ เพื่อไทยไม่น่าจะ ไม่น่าจะเหลืออนาคตอะไรทางการเมือง
อืม
อืม
คือขนาดมีแต่จะลดลงลดลงลดลง นะครับหรืออ่ะถ้าคุณทักษิณกลับมา
ค่ะ
แล้วเกิดผลของคดีเกิดเป็นบวกขึ้นมาคุณทักษิณยังอยู่แล้วก็นำพรรคต่อ
อืม
แต่ว่า โมเมนตัมมันไม่ใช่เพราะว่าพรรคเพื่อไทยจะเป็นพรรคฝ่ายค้าน
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
บทบาทของคุณทักษิณในแง่ของการจะออกมาให้คำแนะนำรัฐบาลแสดงวิสัยทัศน์อะไรเงี้ยมันมันมันจะไม่ได้สามารถมาช่วยอะไรได้
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้คุณทักษิณ ตัดสินใจรับโทษ
ค่ะ
นะครับก็แปลว่าความเป็นผู้นำจิตวิญญาณของคุณทักษิณอ่ะมันฟื้นกลับมาในอีกระดับหนึ่ง
อืม อืม
คือจากว่าเป็นผู้นำจิตวิญญาณในลักษณะของการโอเคเป็นตำนานความสำเร็จ
ค่ะ
เป็นคนที่มาออกหน้าแสดงวิสัยทัศน์ให้การสนับสนุน รัฐบาลที่มีแคนดิเดตของเพื่อไทยเป็นเป็นนายกเนี่ย
อือฮึ
มันก็ระดับหนึ่งแต่วันนี้ความรู้สึกที่เบื้องต้นที่ที่พอจะสัมผัสได้ก็คือว่าจากปฏิกิริยาของผู้คนน่ะโดยเฉพาะกลุ่มคนที่รักคุณทักษิณเคยสนับสนุนคุณทักษิณเคยต่อสู้ทางการเมืองโดยมีคุณทักษิณน่ะเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของการต่อสู้เนี่ยวันนี้ผมผมรู้สึกว่าความรู้สึกเหล่านั้นเหมือนเหมือนมันกลับมา
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืม
อืม
เหมือนมันกลับมาในลักษณะโอเคระดับวันนี้มันอาจจะอยู่ในระดับความความเห็นอกเห็นใจก่อนนะ
ค่ะ
อืม
อ่าแต่ว่าแต่ว่ามันอาจจะพัฒนาจากความรู้สึกเห็นอกเห็นใจเนี่ยกลับไปสู่ในจุดที่หันกลับมาใ
ค่ะ
อืม
ห้ความนิยมและยอมรับก็ได้
ค่ะ ด้วย ด้วยภาพที่เราได้เห็นด้วยหรือเปล่าอาจารย์
อืม
กับภาพที่คุณทักษิณใส่ชุดนักโทษ คือ คือชุดสีฟ้า
อือฮึ
แล้วก็ชูกำปั้นเป็น เป็นเครื่องหมายแบบ
กดไลก์
กดไลค์ หรือว่าเป็นชู
<chuckles>
อ่าอ่า
นิ้วโป้งขึ้นมา คือเหมือน เหมือนเป็นการส่งสัญญาณสู้เต็มที่ แล้วมันเลยไป ไปปลุกความฮึกเหิมของคนที่จะอาจจะตัดสินใจว่าอยู่ต่อกับพรรคเพื่อไทยด้วยหรือเปล่า แต่ว่าทีนี้มัน มันจะเพียงพอกับการที่จะทำให้เพื่อไทยยังคงสามารถร่วมในการจัดตั้งรัฐบาล หากว่าจะมีการเลือกตั้งครั้งหน้าด้วยหรือไม่อาจารย์
ผมผมคิดอย่างนี้อ่ะมันจริงๆมันมันเริ่มความรู้สึกมันเริ่มตั้งแต่วินาทีแรกแล้วล่ะ
ค่ะ
ที่ข่าวมันถูกออกมาชัดเจนว่าโอเคศาลท่านมีคำพิพากษาอย่างไร
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วก็เราได้เห็นอากัปกิริยาอาการการแถลงข่าวของของคุณแพทองธาร
ค่ะ คุณแพทองธารค่ะ
ค่ะ
อ่าภาพของคนที่ไปให้กำลังใจคุณทักษิณใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็มีภาพอันนึงที่เราเห็นน่ะคุณทักษิณน่ะสูตรอ่ะโอเค
ค่ะ ค่ะ
อ่าอ่าสามีคุณแพทองธารถือออกไปละแล้วเหลือแต่เสื้อขาวแล้วก็ถูกพานำตัวขึ้นรถไปอ่ะ
ค่ะ อาอา
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับจนกระทั่งถึงภาพตอนเย็นที่มันยิ่งชัดว่า
ค่ะ
ค่ะ
เป็นใส่ชุดอ่านักโทษละ
ค่ะ
ใช่
อย่างเงี้ยนะครับพวกเนี้ยครับมันมันรวมๆกันครับมันรวมๆกันครับที่มันไปหล่อหลอมและหล่อหล่อเลี้ยงและกระตุ้นความรู้สึกของผู้คน
ค่ะ อืม
คือวันนี้การเมืองมันไม่แค่เรื่องเอ่อนโยบายเรื่องกระสุนอย่างเดียวนะครับหรือกระแสที่มันเป็นเชิงความคิดอย่างเดียวนะ
อืม ค่ะ
อืม
อารมณ์ความรู้สึกของผู้คนอ่ะมันก็มีส่วนต่อการตัดสินใจ
อืมอืม ค่ะ
เราพบว่าการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแบบฉับพลันน่ะ
ค่ะ
ผลการเลือกตั้งที่มันพลิกเกมไปเลยอ่ะมันเกิดขึ้นเพราะอารมณ์ความรู้สึกก็เยอะในช่วงหลังๆที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ อา
อืม อืม
น่าจะชัดในกรณีก้าวไกลนะคะ
แต่ว่าเนี่ยเนี่ย ใช่อ่าใช่เราเรานึกถึงนี้ก็ได้อ่าสองสองกรณีตั้งแต่ยุคอนาคตใหม่ปีหกสองมันเกิดเหตุการณ์ยุบพรรคไทยรักษาชาติ
ค่ะ อา ค่ะ
โมเมนตัมมันเชงวันนั้นเลย
ค่ะ
อืม
วันที่มีการยื่นแคนดิเดตนายกวันที่สุดท้ายมันจบลงที่การการยุบพรรคไทยรักษาชาติ
อืม
ตอนปีหกหกก็เหมือนกัน
ค่ะ
ตอนปีหกหกก็เหมือนกันนะครับแล้วก็หลังจากที่คุณทักษิณกลับมาประเทศไทยเมื่อสองปีที่แล้วก็เหมือนกันครับ
อืม
โมเมนตัมมันเปลี่ยนเพราะว่าอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนอ่ะ
อืม ค่ะ
ถูกกระถูกกระแทก
อืม
วันนี้มันเลยเป็นโอกาสที่ที่บอกคือว่าขอขอพูดแค่ว่ามันเป็นโอกาสของพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ค่ะ
ที่จะจะไม่ย่อยสลายตัวเองโดยเร็ว
<chuckles> ค่ะ
อย่างน้อยๆอ่ะความการการเลือกตั้งครั้งที่จะถึงเนี่ยมีโอกาสที่
อืม
อืม
จะฟื้นคืน
อืม แต่มันจะต้องประกอบไปด้วยการแสดงบทบาทอย่าง อย่างเข้มข้นของการทำหน้าที่ฝ่ายค้านด้วยหรือเปล่าคะ หรือ หรือหรือในแบบไหนคะอาจารย์ค่ะ
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง ผมผมคิดว่ามันมีสองส่วน
ค่ะ
คือบทบาทฝ่ายค้านแน่ละมันมันมันเป็นบทบาทชัดเจนอยู่ในสภา
ค่ะ
แต่ว่าสมมติรัฐบาลเขาอยู่สั้นๆเขาไม่ได้ทำอะไรที่มันเกินเลย
ค่ะ อืม ก็จะไม่เห็น
อ่าเข้าไปแทรกแซงกระบวนการอะไรพวกนี้การตรวจสอบมันก็จะโอเคแม้ว่าเราตั้งใจจะทำเต็มที่อ่ะแต่มันไม่มีอะไร
อืม
อืม
ให้แสดงให้เห็นนะครับผมคิดว่าอีกอันนึงอ่ะที่สำคัญก็คือวันนี้สิ่งที่เพื่อไทยพยายามทำมาในช่วงหลังๆอ่ะแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ดูเหมือนว่ามันทำแล้วมันไปไม่สุด
ค่ะ
เช่นการมีแคมเปญที่อาจจะดึงคนรุ่นใหม่ๆเข้าสู่พรรค
ค่ะ
มันเคยมีแคร์ใช่ไหมครับมี
อือฮึ
ค่ะ
แคมเปญแบบเช้งใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
วันนี้มีคำว่า Academy อะไรสักอย่างนึงหลุดออกมาจากพรรคเพื่อไทย
อืม
แต่ว่ามันไปไม่สุด
ค่ะ
มันไปไม่สุดในแง่ที่ว่ามันเหมือนกับโอเคเหมือนเปิดประตูความหวังให้กับผู้คนว่าใครอยากร่วมงานกับเพื่อไทยเข้ามาแต่ว่าร่วมกับเพื่อไทยแล้วไงต่อ
ค่ะ
อืม
อืม
คุณไปถึงฝันถึงความคาดหวังของการที่ก้าวก้าวเข้ามาร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
อันเนี้ยถึงต้องกลับไปทำงานหลังบ้าน
อา
ให้ชัดเจน
อืม
อืม ๆ
ว่าคนที่เข้ามาร่วมงานกับเพื่อไทยถ้าคุณมีศักยภาพความสามารถคุณต้องได้โอกาสทางการเมือง
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่เป็นโอกาสของบรรดาลูกหลานนักการเมืองภายในพรรคเหมือนที่ผ่านมา
แบบ
ค่ะ
<chuckles> ถ้า ถ้าเป็นใน ในแนวนั้น แต่ว่าตัวคุณทักษิณเนี่ยจำเป็นจะต้องหยิบขึ้นมาชูโรงเหมือนเดิมอีกไหมคะ?
คือจริงๆคุณทักษิณเนี่ยไม่ไม่ไม่ต้องพูดคนก็รู้เห็นหน้า
ค่ะ
พร้อมกับโลโก้พรรคอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วพูดถึงเพื่อไทยและตราบใดที่คุณทักษิณยังยังที่คุณทักษิณโพสต์เองอ่ะมีเสรีภาพทางความคิดอ่ะ
ค่ะ อา
อ่าการเป็นผู้นำจิตวิญญาณที่ว่าเนี่ยแค่เนี้ยพอเพียงพอแล้วนะครับเพราะยังไงเพื่อไทยก็ต้องพูดถึงกับความสำเร็จในอดีตที่คุณทักษิณเป็นคนมีส่วนสำคัญอ่ะในการสร้างตั้งแต่ยุคไทยรักไทยยุคพรรคพลังประชาชนยุคพรรคเพื่อไทยสมัยคุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
มัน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 เป็นเรื่องราวเดียวกันที่มันเห็นภาพชัดโดยตรงมันเองอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับไม่มันไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องแบบว่าโอเคครับ ทำยังไงก็ได้ให้คุณทักษิณต้องออกมาปราศัยในเวทีอะไรเงี้ยใช่ไหมมันมันมันไม่จำเป็นขนาดนั้น
อืม
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ่าแต่ว่าคนที่ทำพรรคเพื่อไทยต่อเนี่ยจะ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 รับมอบความคิดของคุณทักษิณยังไง
อืม
แล้วเอามาส่งต่อในฐานะพรรคการเมืองเพื่อเพื่อปลุกให้เห็นความหวังว่าถ้าพรรคเพื่อไทยกลับมาเป็นรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
คือวันนี้ต้องไปพูดถึงเรื่องกลับมาเป็นรัฐบาลนะไม่ใช่ว่าเราพร้อมจะกลับมาร่วมรัฐบาลไม่ใช่นะ
ค่ะ เออ ค่ะ
<laughs> นะครับ
ค่ะ เป็นเป็นโอกาสในการพลิกฟื้นได้ของพรรคอยู่เหมือนกันนะอาจารย์นะคะ
อันเนี้ยอย่างเงี้ย ใช่ ถูกถูกถูกครับถูกครับ
ค่ะ